ฮ่าย นี่แหละชีวิตผม เกิดมาจนต้องเป็นคนเลี้ยงควาย
ส่วนผมพ่อรวย วันๆ ไม่ทำอะไร มีแต่ดูดยา
ใช่ ดูดยา
เราไปกันเถอะที่รัก จับดีๆ นะที่รัก
เฮ้ย ขับรถยังไงวะ
เฮ้ย ไอเด็กเลี้ยงควาย กูอยากจะได้ควายมึงไปทำลาบ มึงจะขายเท่าไหร่
มึงจะบ้าเหรอ นี่มันมูลพ่อกูนะเว้ย กูไม่ขายหรอก
กูว่ามึงขายเถอะ แล้วมึงก็เอาเงินนี้ไปดูดยา
ใช่ ดูดยา ไม่ กูไม่ขาย ทำยังไงกูก็ไม่ขาย
มึงเอาอย่างนี้ มึงเอาควายมาแข่งกับรถกู ใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ
ว่าไงไอ้ทุยลูกพ่อ
แหวะ แหวะ แหวะ
โอเค ไอ้ทุยมันบอกว่าจัดไป
โอเค ถ้ามึงชนะมึงเอาเมียกูไปเลย ถ้ามึงแพ้มึงต้องเอาไอ้ทุยมาให้กู
ไอ้บ้า มึงเอากูเดิมพันกับควายเหรอ
โอเค กูนับ 1 ถึง 3 มึงไปเลยนะ หนึ่ง
เฮ้ย ขี้โกงนี่หว่า <laughs> วันนี้ไอ้ทุยจะโดนลาบ ไอ้ทุย แกต้องเร็วกว่านี้นะ ไม่งั้นแกจะโดนลาบ ไปเร็ว ไปเร็วลูกพ่อ ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าเส้นชัยไปเลย
ที่รักเตรียมข้าวคั่วด้วยนะ
แกต้องแซงให้ได้นะไอ้ทุย
แกชนะฉันไม่ได้หรอก
อย่างนี้ต้องใช้ตัวช่วยแล้วล่ะ ฮ่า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  อย่างนี้ต้องแซง เป็นไปได้ไง ใช้ท่าไม้ตายเลยลูกพ่อ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เราชนะแล้วไอ้ทุย นี่กูได้ผัวใหม่แล้วเหรอ ตื่นสิไอ้ผัวเวร อ๋อ ไม่ใช่สิ อดีตผัว